พระคาถานี้เป็นพระคาถาโบราณ ก่อนสวดบทพระคาถานี้ ขอให้ท่านทั้งหลายตั้งจิตให้สงบ ระลึกถึงครูบาอาจารย์ แล้วค่อยเริ่มสวดบทพระคาถานี้สืบเนื่องต่อไป ข้าพเจ้าขออาราธนาบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระโพธิสัตว์ทุกๆพระองค์ พระอรหันต์ทุกๆพระองค์ พระธรรม และพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย อีกทั้งบิดามารดา ครูบาอาจารย์ทั้งหลายสืบๆกันมา ทั้งองค์เทพเทวดา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ทั่วทั้ง 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 14 ชั้นบาดาล โปรดมาเป็นสักขีพยานในการสร้างกุศลในกาลครั้งนี้ด้วยเทอญ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. สาธุ Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayīti.
สาธุ อุเทตยัญจักขุมา เอกราชา หาริสวันโน ปะทวิปภาโส ตังตังนะมัสสามิ หาริสวันนัง ปะทวิปภาสัง ตยัชฌะคุตตา วิหาเรมุทิวาสังเย พรัมมนา เวทคุ สัพพธัมเม เตเมนะโม เตจะมังปลายันตุ นมัตถุพุทธานัง นมัตถุโพธิยา นะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยา อิมังโสปริตัง กัตตวาโมโรจระติ เอสนา เอเปตยันจักขุมา เอกราชาหาริสวันโน ปะทวิป ภาโส ตังตังนมัสสามิ หาริสวันนัง ปะทวิปภาสัง ตยัชฌะคุตตา วิหาเรมุ รัตติงเย พรหมนา เวทคุสัพพธัมเม เตเมนะโม เตจะมังปลายันตุ นมัตถุพุทธานัง นมัตถุโพธิยา นะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยา อิมังโสปริตัง กัตตวาโมโร วาสมะกัปปยีติ สาธุ อุเทตยัญจักขุมา เอกราชา หาริสวันโน ปะทวิปภาโส ตังตังนะมัสสามิ หาริสวันนัง ปะทวิปภาสัง ตยัชฌะคุตตา วิหาเรมุทิวาสังเย พรัมมนา เวทคุ สัพพธัมเม เตเมนะโม เตจะมังปลายันตุ นมัตถุพุทธานัง นมัตถุโพธิยา นะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยา อิมังโสปริตัง กัตตวาโมโรจระติ เอสนา เอเปตยัญจักขุมา เอกราชาหาริสวันโน ปะทวิป ภาโส ตังตังนมัสสามิ หริสวรรณังปะทะวิปปภาสังตยัชฌะคุตตา วิหะเรมุ รัตติงเย พรหมนา เวทคุสภะธัมเม เตเมนะโม เตจะมังปลายันตุนมัตถุพุทธานังนมัตถุโพธิยา นะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยา อิมังโสปริตตัง กัตตวาโมโร วาสมะกัปปยีติ สาธุ อุเทตยัญจักขุมา เอกราชา หาลิสวรรณโน ปะทะวิปภาโส ตังตังนะมัสสามิ หาลิสวรรณังปะทวิปภาสังตยัชฌะคุตตา วิหาเรมุทิวาสังเย พรัมมนา เวทคุ สัพพธัมเม เตเมนะโม เตจะมังปลายันตุนมัตถุพุทธานังนมัตถุโพธิยา นะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยา อิมังโสปริตัง กัตตวาโมโรจระติเอสนา เอเปตะยันจักขุมาเอกราชาหาลิสวรรณโน ปะทะวิปปภาโส ตังตังนมัสสามิ หาลิสวรรณังปะทะวิปปภาสังตยัชฌะคุตตา วิหาเรมุ รัตติงเย พรหมนา เวทคุสัพพธัมเม เตเมนะโม เตจะมังปลายันตุนมัตถุพุทธานังนมัตถุโพธิยา นะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยา อิมังโสปริตัง กัตตวาโมโร วาสมะกัปปยีติ สาธุ อุเทตยัญจักขุมา เอกราชา หาลิสวรรณโน ปะทะวิปภาโส ตังตังนะมัสสามิ หาลิสวรรณังปะทวิปภาสังตยัชฌะคุตตา วิหาเรมุทิวาสังเย พรัมมนา เวทคุ สัพพธัมเม เตเมนะโม เตจะมังปลายันตุนมัตถุพุทธานังนมัตถุโพธิยานะโมวิมุตตานัง นะโม วิมุตติยา อิมังโสปริตังกัตตวาโมโรจระติเอสนา เอเปตะยันจักขุมาเอกราชาหาลิสวันโน ปะทวิปะ ภาโส ตังตังนมัสสามิ หาลิสวันนังปะทวิปะภาสังตยัชฌะคุตตา วิหาเรมุ รัตติงเย พรหมนา เวทคุสภธรรมเม เตเมนะโม เตจะมังปลายันตุนมัตถุพุทธานังนมัตถุโพธิยา นะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยา อิมังโสปริตัง กัตตวาโมโร วาสมะกัปปยีติ สาธุ อุเทตยัญจักขุมา เอกราชา หาลิสวันโน ปะทวิปะภาโส ตังตังนะมัสสามิ หาลิสวันนังปะทวิปะภาสังตยัชฌะคุตตา วิหาเรมุทิวาสังเย พรหมนา เวทคุ สัพพธัมเม เตเมนะโม เตจะมังปลายันตุนมัตถุพุทธานังนมัตถุโพธิยา นะโมวิมุตตานัง นะโม วิมุตติยา อิมังโสปริตัง กัตตวาโมโรจระติเอสนา เอเปตะยันจักขุมาเอกราชาหาลิสวันโน ปะทวิปะ ภาโส ตังตังนมัสสามิ หาลิสวันนังปะทวิปะภาสังตยัชฌะคุตตา วิหาเรมุ รัตติงเย พรหมนา เวทคุสัพพธัมเม เตเมนะโม เตจะมังปลายันตุนมัตถุพุทธานังนมัตถุโพธิยา นะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยา อิมังโสปริตัง กัตตวาโมโร วาสมะกัปปยีติ สาธุ อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข อหังนิทุโขโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์ อหังอเวโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร อหังอัพยาปโชโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรค อหังอนิโคโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความลำบาก สุขีอัตตานังปริหารามิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนิคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ผลบุญที่ข้าพเจ้าได้สวดพระคาถา ได้ประพฤติ ได้ปฏิบัติดีแล้วณโอกาสนี้ ขอผลบุญนี้จงเป็นปัจจัยส่งเสริมให้ข้าพเจ้า ได้พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ ได้พบเจอแต่ความดี ได้พบเจอกัลยาณมิตรที่ดี มีครอบครัวที่ดี มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีโชค มีลาภ ทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรือง มีทรัพย์สมบัติอันมั่นคง ดำรงตนเพื่อประกอบคุณงามความดี เสริมสร้างบุญสร้างบารมี ทั้งในชาตินี้และชาติหน้า สืบเนื่องนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สาธุ สาธุ สาธุ